ต้นนี้ติยังนี่ สวัสดีครับ เอาเด็กน้อยเอากุญแจมาเปิดบ้าน หดดีๆ หด อุ้ย หมาอยู่ข้างในบ่ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ทุกท่านทุกคน หดอีก หดจักสามสี่รอบดู มันท่วมหมดเลยน้ำอะ พาพี่น้องมาเบิ่งบ้านสวนครับ พาพี่น้องมาดูบ้านสวนกัน ป๊าด ฮ้อนแท้ เหลือไอ้ยาแนว ยาแนว ห้องน้ำ ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าช่างเพิ่นบ่อยู่ ช่างเพิ่นไป อันนี้นะครับ ช่างทำบ้านไม่อยู่ ตอนนี้วางแผนแล้วนะครับ ในการทำโดม มาหดน้ำต้นไม้นำ ให้น้องเบิ่งต้นไม้ ยังไม่ได้จัดสวน แต่ยังไม่ได้จัดสวนนี่พี่น้องก็ทันได้เก็บรายละเอียด สิประมาณส่ำนี้ก่อน สิว่าบ่หลายต้นไม้ ใส่เด็กน้อยมารดน้ำต้นไม้ หดไปหมดเลยนะ กกม่วง กกพร้าว หดหมดเลยข้างหลังนี่ ถูกกินครับ ไม่ถูก <laughs> ถูกกิน ตอนนี้กำลังเฮ็ดโดมครับพี่น้องครับ เอิ้นช่างมาแล้วนะครับ วันนี้นัดช่างมาดูสถานที่แล้วก็มาวัดเบิ่งว่าสิเอาจักเมตร อิหยังจักเมตรซี้นะครับ ห้องครัว ห้องครัวสวยไหม ห้องครัวงามบ่พี่น้อง เออ
ข้างล่างเมตร 90
นั่งร้านได้ห้าห้อง
ห้าห้อง เออ โอเค
5 2 10 เออ พอดี
ห้าห้อง
ห้าห้อง ความสูงเด้
ความลึก 8
ใส่วัดไปเบิ่ง สิบ่ฮอดพี้บ่
ฮะ อ๋อ ไม่ อันนี้เราก็ขยับออกมาข้างหน้านี่อีก ถ้ามันล้นไปพุ่นหลายเนาะ 8 เมตร
ใส่วัดเบิ่ง 8 เมตร เอาจูปูนก็ได้ครับ กำลังวัด
อันนั้นน่ะ นี่
เออ ได้
ตรงนี้ นี่นะ
ได้
กอนั่นบ่ได้กอต้องกอแค่ซ้ำนั่นเนาะกอ
ก่อไหม ถ้าก่อก็ มันก็ต้องก่อแค่ข้างๆ สามอะ
กอครึ่งเดียวก่อน
สาม
นะ พอหมายถึงว่าความสูงเอาขึ้นมาจาก สี่ก้อนห้าก้อนแม่น
เราสูง เราสิสูงเท่าใด
เสาน่ะ
แม่น
เสาข้างหน้า
นั่งร้าน ขอนั่งร้านจักสามห้องได้บ่
ความสูง
สามห้อง
แม่นครับ
เมตร 50 4 เมตร 5 เมตร
ข้างหลังน่ะ
แม่น ข้างหน้าก็ต้องเป็นหก
แต่เล็กเส้นหนึ่งว่าดี
ข้างหลังหาข้างหน้าหกเนาะ
แม่น
มันสิพอดีบ่อ้ายมันสินี่บ่
ความสูงมันบ่
แม่นครับ
ความสูง6 เมตรกับบ่สูงนี่กับกำลังพอดี
มันสิพอดีกับสัดส่วนเฮาบ่
แต่บ่ฮู้ ว่าเฮาสิลักษณะหมอลำฮ้านเฮามันสิเป็นจั่ง
ประมาณ
นั่งร้าน
นั่งร้าน
เรื่องนั่งร้านไปเราสิมีฉากหยังอีก
สองชั้นกับ3 เมตรเนาะมันสูงเมตร50
บ่ครับเอาแค่นั่งร้านสาม
แม่น
ชั้น
สามชั้น
ก็4 เมตร 50
4 เมตร 50กับสิพอดีแหละ
แล้วก็ปานนั้นข้างหลังเฮาก็เฮ็ดประมาณ5เพื่อไว้4 เมตร 50 5 เมตรก็ได้
คือว่านั่งร้านข้างหลังเขานี่ได้สามชั้นพอบ่พอแหละ
พอ
ขณะที่เราไปไลฟ์วันนั้นยังสองชั้น
อืม ก็สามชั้น สามชั้นก็ถือว่าใหญ่อยู่
ข้างหน้า
ถ้าสูงหลายมันก็ถ้าเกิดเฮาบ่มีแนวกันมันก็สิสาดมันบ่
นี่ละมันพอดี
อืม ครับ
หกหานี่เอียงองศาเมตรหนึ่งกำลังมันต้อง60
เราเสาผมสิวางเป็นแบบ <coughs> คือข้างหน้านี่บ่ให้มีเสาเลย ให้มีแค่สองต้น
คุยกันแล้วมันก็จะมีทั้ง
แต่ข้างหลังก็ต้อง
แต่ข้างหลัง
หน้าทั้งข้าง
ข้างหลังนี่ลงจักสี่พู้นแหล้วครับ แม่นบ่
อ๋อ
สี่คือสาม
ก็อันนี้3ถ้า8 เมตรนี่เอา3
สาม
เอ้ย9 เมตร 10 เมตรก็3ก็ได้ครับ1 2 3 4 5
หนึ่ง สองสามข้างข้างก็
เอา
สามแม่นบ่
ครับผม
ข้างข้างกับสองก็ได้หนึ่งสองไปสาม
สามซะ
ข้างๆก็3แล้วครับเพราะว่ากัน
สามแม่น
เพราะว่า
มันมีหลายมันก็ดีมันซอยรับหนัก
แม่นแม่นครับ
มันซอยกันโยกกันหยัง
เพราะว่าข้างหน้าเราบ่ได้ลงเสาไงบ่ได้ลงเสากลาง
แต่ว่าข้างกลางมันบ่มี มันก็สิเป็นประมาณนี้
ครับแม่นครับประมาณนี้
นี่
ครับ
ประมาณนี้
นี่เฮาบ่เฮาสิ
พอเสาหลังใส่ไปแล้วครับมันจัง
จำเป็นต้องเทคานบ่
แม่นครับ
ซอยน้ำหนักซอย
คันก่อออก
เสาหลังนี่ต้องใส่
รับได้
มาหานี่
แม่น
ครับ
ก่อขึ้นมาหาก่อนนี่มันต้องเทคานบ่ครับหรือจั่งใด
อันนี้ครับ
คันก่อขึ้นมาหาก่อน
ถ้าก็ว่าสูงนี่บ่มีผลบ่เป็นหยังครับ
เฮ็ดโดมครับพี่น้องครับทำโดมแล้วนะครับเพราะว่า
ถ้าเฮาเทดีนั่นแต่ว่าแต่เฮาบ่คิดว่ามันสิได้ก่อหลาย
ฝนเซาตกแล้วแล้วก็บ้านก็ใกล้แล้วแล้วนะครับเบิ่งบ้าน
เฮาก็เทน้อย เราก็ประหยัด
บ้านเราก็
เออ
คือว่า
แต่ว่าพูดถึงว่านี่
เฮาจะเอาโครงเหล็กขึ้นเลยไหม
ถึงเฮามีเสาแล้ว เฮามีก่อหลาย เฮาก็เทคานก่อนก็ได้ เพราะว่าระหว่างเหล็กเฮาก็เทเอ็นก่อน แต่
พรุ่งนี้มีงานอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับ เปิดซื้อบัตร เปิดขายบัตรแล้วนะครับ EP 6 นะครับ ไฟล้างตาครับพี่น้องครับ พี่น้องว่าขอกันเข้ามาหลายว่า เอ้ย ผมก็เลยว่าเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับ กับพี่ใหม่พัชรี แล้วก็พี่ท็อปนรากรนะครับ ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ทีมงานเฮาครับ แล้วก็พร้อมกับให้โอกาสนะครับ น้องสาว น้องบิว น้องเป้นะครับ เบิ่งการแสดงรูปแบบใหม่นะครับ ตามที่พี่น้องติชมมานะครับ ตามที่พี่น้องติชมมาทั้งหมดนะครับ จะรวบรวมการแสดงทุกสิ่งทุกอย่างในการติชมมาอยู่ที่ EP 6 นะครับ ฝากพี่น้องเด้อนำ ผู้ใดอยากซื้อบัตรทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ ใครอยากซื้อบัตรทักเข้ามาในเพจ แอดมินปักหมุดให้หน่อยนะ แอดมินนะครับ เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวผมสิไลฟ์สดร้องเพลงแล้วกะเดี๋ยวจะเว้านะครับ ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นบ้านสวนนะครับ บ้านสวน พอได้อยู่เด้พี่น้อง มันมีแค่ห้องนอน ห้องน้ำข้างใน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ เป็นหม่องครัวเด้นะครับ ห้องครัวนะครับ ตอนนี้มื้อนี้ช่างบ่อยู่ ช่างขอลา 2 มื้อว่าซั่น นี่ช่างขอลา 2 มื้อกะโอเค ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่คือจะทำโดมเลยนะครับ เฮ็ดโดมขึ้นเลยนะครับ เป็นโดมนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อนะครับ ในการเก็บอุปกรณ์สิ่งของของซานเหล้าที่อยู่หม่องเก่า เฮาเก็บมาไว้นี่ แล้วก็มาทำซานเหล้าตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติโดมเสร็จแล้วนะครับ พื้นที่ในการแสดงเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สิบ่ได้ไปหาเช่าหาหยังเด้พี่น้องนะครับ สิบ่ได้หาเช่าหาหยังนะครับ สู้ต่อครับ สู้ต่อครับพี่น้องครับ สู้ต่อครับ นะครับ ถือว่าเป็นแรงผลักดันครับ ผมคิดแค่ว่าพี่น้องติมา เพราะพี่น้องอยากให้แก้ไขหม่องที่มันบ่โอเค ผมก็สิแก้ไขนะครับ แก้ไขให้เอาให้ อาจจะไม่ถูกใจทุกคนที่ซื้อบัตรนะครับ แต่ผมจะทำให้ทุกคนประทับใจให้มากที่สุดนะครับ ผมจะให้ทุกคนประทับใจให้มากที่สุดนะครับ แม้นการแสดงเฮานะครับ จะบ่ได้หวือหวา จะมีข้อผิดพลาดนะครับ แต่ผมคิดว่าการแสดงทุกการแสดงผมคัดกรองและตั้งใจนะครับ ที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ นะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเฮ็ดโดมขึ้น แล้วก็เดี๋ยวถมดินนะครับ ถมดินขึ้นแล้วก็เฮ็ดโดมขึ้น โดมแล้วก็จัดจวดจาดเลยนะครับ สามารถเฮ็ดได้อยู่บ้านเลยนะครับ ขอบคุณครับ <coughs> เป็นบ้านหลังเล็กๆ นะครับ เป็นบ้านอยู่นาเด้พี่น้อง เป็นอยู่นานะครับ อยู่นา ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่นาเด้ แต่ว่าก็มีบ้านคนเด้ มีบ้านคนอยู่นานี่ มีบ้านแล้วก็ไฟฟ้าสะดวกสบายนะครับ อยู่นาเรานะครับ เดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่ ผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามก็มาได้เด้อ เดี๋ยวโดมแล้วก่อน ให้มีหม่องอยู่หม่องเซาพี่น้องก่อน แต่ตอนนี้ดินมันก็บ่ได้อยู่โตปานใดนะครับ ดินก็บ่ทันได้อยู่โต เดี๋ยวดินอยู่โตแล้วก็สิถมเข้ามาอีก เดี๋ยวสิถมเข้ามาอีกนะครับ แม่มึง <laughs> แม่นหยังน้อบัดนี้เนาะ ของช่างติ ประมาณนี้นะครับ กกไม้ข้อย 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 โอ้ย โอ้ย หัก โอ้ย อิหยังล่ะมา อยู่ อิหยังล่ะ กล้วยบ่ กกไม้ข้อยหักต้นหนึ่ง กล้วยดิเนาะ เป็นบ้านสวนนะครับ บ้านสวนเล็กๆ พอให้ได้มาอยู่ ก็สิมาอยู่พี้เด้บัดนี้ อยู่บ้านสวนพี้แล้วบัดนี้นะครับผม ใกล้สิแล้วแล้วครับ บ้านใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เฮ็ดโดมต่อเลยครับพี่น้องครับ ถือโอกาสนี้เฮ็ดโดมขึ้นต่อ เพื่อนะครับ เพื่อรองรับการไลฟ์สด แล้วก็ต่อยอดซานเหล้าบันเทิงศิลป์เฮานะครับ แล้วก็เอาไว้เพื่อเก็บของนะครับ เวลาไปงานก็เอาไว้จอดรถจอดหยังได้จั่งซี้นะพี่น้อง อันนี้คือความคิดผมเด้ ที่เฮ็ดโดมขึ้นนะครับ ผู้ลางคนว่า โอ้ย ดราม่า <laughs> เฮ็ดโดมขึ้นไว้มันสิไปตั้งวงบ่น้อ ว่าซั่น บ่ครับ บ่ทันได้ไปไสเด้อนะครับ อยู่หม่องเก่านะครับ ยังอยู่หม่องเก่า บ่ทันไปไสนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ โทรศัพท์เป็นหยังลูก ว่าซั่น โทรศัพท์มันออก มันฮ้อนครับ ช่วงมันเริ่มฮ้อน มันก็อุณหภูมิสูง มันจะตัดไปเลยนะครับ นัดล้างตาว่าซั่น พบพ้อกันแน่นอนครับ กับไฟล้างตา กับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ EP 6 นะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเด้อ ผู้ใดนะครับ ต้องการอยากซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ เฮ็ดดีตั๊วล่ะ เออ เฮ็ดดีเด้อนี่ ขอบคุณครับ บ้านสวยจัง ขอบคุณครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับ ไปซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ เปิดขายบัตรแล้ว ซานเล้า EP 6 ไฟล้างตานะครับ จะนำข้อบกพร่องทุกอย่างใน EP 5 นำมาแก้ไขใน EP 6 ให้พี่น้อง ให้โอกาสทีมงานเฮาเด้อนะครับ ว่าสิเป็นแบบใด อยากให้เบิ่ง อยากให้ติดตามนะครับ ว่าเฮาสินำ บ่แม่นว่าเว้าซื่อๆ บ่ มันเว้าซื่อๆ บ่นะครับ มันพูดเฉยๆ ไหม มันจะแก้ไขไหม รอดูวันที่ 6 นะครับ โอ้ย รอดู EP 6 วันที่ 11 นะครับผม ซื้อบัตรจองตั๋วไปเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปแล้วนะครับ